Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead.
หาเรื่องปฏิภูมิแถวปฏิภูมิแนวตั้งและปฏิภูมิทูศูนย์นะครับ อย่างข้อแรกนะครับ สมการเมทริกซ์ของเราก็มี1ลบ2 3 2ลบ5 1แล้วก็1ลบ4ลบ7นะครับ เราจะมาหาให้แถวที่2เราเท่ากับ0นะครับ ก็คือให้เอา r 2ลบ2 r 1จะได้ a เท่ากับ1ลบ2 3จะได้0ลบ1แล้วก็ลบ5ส่วนแถวที่3เราจะเอาให้1เท่ากับ0แล้วก็เอา r 3ลบ r 1ก็ได้0 0ลบลบ2แล้วก็ลบ10ต่อไปเราจะเอาแถวที่3ให้เท่ากับ0บรรทัด1กับบรรทัดที่2เราเขียนไว้ก่อนให้เอา r 3ลบ2 r 2จะได้0 0 0พอแถว3เราได้0หมดแล้วเราก็จะให้แรงเท่ากับ2เพราะว่าแถวที่ไม่มี0มีอยู่2แถว
จากโจทย์นะคะ จงหาฐานของปริภูมิแนวตั้ง CA ที่ประกอบด้วยเวกเตอร์แนวตั้งของ A ให้ C1 เท่ากับ 1 1 1 0 C2 เท่ากับ 3 4 5 3 C3 เท่ากับ -5 -7 -9 -6 C4 เท่ากับ 1 3 5 2 C5 เท่ากับ 5 -2 -9 แล้วก็ -1 เราจะพิจารณา C1 จนถึง C5 นะคะ แล้วก็หาเมทริกซ์ข้ามใดลบรูปตามแถว แถวที่ 1 มีตัวนำ1แล้ว แถวที่ 2 และแถวที่ 3 เราจะ ลบตัวนำ1ออก แล้วก็จะลอกบรรทัดที่ 1 มานะคะ 1 3 ลบ 5 1 5 R 2เราจะเอา R 2ลบ R 1แล้วก็ R 3ลบ R 1ก็จะได้ 0 1 ลบ 2 2 ลบ 7 แถวที่ 3 เราก็จะได้ 0 2 ลบ 4 4 แล้วก็ลบ 14ส่วนแถวที่ 4 เราก็จะลอกมา ลบ 6 2 ลบ 1 ต่อไปเราจะกำจัด เลข 2 กับเลข 3 ที่หลัก ที่ 2 ตัวนำ 1 อยู่แถวที่ 2 เราก็จะเอา R 3ลบ 2 R 2แล้วก็เอา R 4ลบ 3 R 2เราจะลอก 2 บรรทัดบนมาก่อน 1 3 ลบ 5 1 5 0 1 ลบ 2 2 ลบ 7 R 3ลบ 2 R 2ก็จะได้ 0 0 0 0 0 R 4ลบ 3 R 2ก็จะได้ 0 0 0 ลบ 4แล้วก็ 20อันนี้จะเห็นว่า แถวที่ 3 เป็น 0 หมดเลย เราก็จะสลับ R 3กับ R 4ก็จะได้ 1 3 ลบ 5 1 5 0 1 ลบ 2 2แล้วก็ลบ 7อันนี้เราสลับกันก็จะเป็น 0 0 0 ลบ 4 20 แถวนี้ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 แล้วต่อไปเราก็จะ ทำลบ4ให้เป็น1เราก็จะเอา ลบ1ส่วน4คูณ r 3เราก็จะได้1 3 ลบ5 1 5 0 1 ลบ2 2 ลบ7เอาลบ1ส่วน4คูณกับ r 3ก็จะได้0 0 0 1แล้วก็ลบ5แถวล่างก็ลอกมา0 0 0 0 0ตอนนี้เราได้ตัวนำ1ตรงนี้ตรงนี้ เราจะให้อันนี้เท่ากับ c 1 c 2 c 3 c 4แล้วก็ c 5เราจะมีตัวนำ1แค่3แถวนั่นคือแถว c 1 c 2แล้วก็ c 4แล้วก็จะสรุปได้ว่าเซตของ c 1 c 2 c 4เป็น ฐาน ของ CA ที่ ประกอบ ด้วย เวกเตอร์หลัก
วันนี้นะคะ เราจะมาหาฐานของปริภูมิหลักของเมทริกซ์ A กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลดทอนเมทริกซ์ A ให้เป็นเมทริกซ์ขั้นบันไดลดรูปตามแถวค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าแถวที่ 1 ของเรามีตัวนำ1อยู่แล้ว ดังนั้นแถวที่ 1 เป็นเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูแถวที่ 2 กันนะคะ เราจะทำให้เป็น 0 ก็คือ r 2บวก r 1ค่ะ จะได้ 0 1 1 3 0 ค่ะ แถวที่ 3 นะคะ เป็น 0 อยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรค่ะ ส่วนแถวที่ 4 นะคะ เรานำ r 4ลบ r 1ค่ะ จะได้ 0 4 4 12 3 ค่ะ แถวที่หลักที่ 2 นะคะ มีตัวนำ1เราต้องทำแถวที่ 3 กับแถวที่ 4 ให้เป็น 0 ค่ะ แถวที่ 3 นะคะนำ r 3ลบ r 2ค่ะ จะได้ 0 0 0 0 4 ค่ะ r 4ลบ4 r 2นะคะ แถวที่ 4 จะได้ 0 0 0 0 3 ค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องดูแถวที่ 3 ค่ะ ก็คือเอา 1 ส่วน 4 คูณกับ r 3นะคะ 2 แถวบนจะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ 0 0 0 0 1 ค่ะ ต่อมานะคะ มาทำให้แถวที่ 4 เป็น 0 ค่ะ นำ r 4ลบ3 r 3ค่ะ จะได้ 0 0 0 0 0 เท่ากับ b ค่ะ ต่อมานะคะ ให้พิจารณาตัวนำหนึ่งของแต่ละแถวค่ะ เมทริกซ์หลักที่ 1 ของเมทริกซ์ A นะคะ จะได้1ลบ1 0 2 transpose ค่ะ เมทริกซ์หลักที่ 2 ของเมทริกซ์ A นะคะ จะได้ลบ2 3 1 2 transpose ค่ะ ส่วนเมทริกซ์หลักของที่ 5 ของเมทริกซ์ A นะคะ จะได้2ลบ2 4 5 transpose ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเมทริกซ์หลักของ A ค่ะ
No need to be fair, I want you instead.